สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่ พระเกจิชื่อดังนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ก็จะมานำเสนอมารีวิวให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องก่อนนะครับเพราะว่าเวลาที่โพสต์คลิปลงไปหรือว่ามีการแบ่งปันพระเครื่องต่างๆก็จะได้มีการแจ้งเตือนเนาะดังนั้นนะกดถูกใจกดติดตามไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยติดตามนะครับอ่ะช่วงนี้นะครับโอ้โหก็อาจจะห่างหายไปสักพักนะครับก็ไม่ได้นานเนาะประมาณสัปดาห์หนึ่งที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าด้วยภารกิจด้านหน้าที่การงานนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับก็ได้มาเยอะเลยพี่เนาะ <laughs> บางองค์ก็ไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรนะครับบางองค์ก็มีโอกาสโพสต์บ้างนะครับก็เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมนะครับได้ไปบูชากันนะครับวันนี้เรายังอยู่ที่อ่าที่ถือว่าช่วงนี้มาแรงเหลือเกินนะครับมาแรงแซงทางโค้งมากนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโอ้โหทุกวัดเลยนะไม่เพียงเฉพาะวัดใดวัดหนึ่งนะครับช่วงนี้ท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าที่แรงๆนะที่มาแรงๆจริงๆก็คือมีอยู่สองที่หลักๆนะนี่ที่ผมติดตามนะครับก็คือมีที่วัดจุฬามณีนะครับอยู่ที่ สมุทรสงครามแล้วก็วัดจุกเฌอนะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับโอ้โหสองวัดนี้นะครับท้าวเวสสุวรรณนี่มาแรงเหลือเกินนะครับ วันนี้ก็ พามาชมท้าวเวสสุวรรณอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับวัดจุฬามณีนะครับที่เราเรียกกันนะครับวัดหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับก็โอ้โหนะครับตอนนี้ปีสองพันสิบห้าก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะพอสมควรแต่ว่าความนิยมยังแรงนะ ราคานี่แรงมากนะโอ้แรงกว่าเหรียญแบบเกจิทั่วไปด้วยนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะโอ้โหท้าวเวสนี่ พี่ๆหลายคนที่เคยเช่าก็ถามนะโอ้โหแต่ว่ามันก็แรงจริงๆพี่ก็แบ่งแบบ บางทีก็ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้กำไรไม่ได้อะไรเลยบวกค่าส่งค่าอะไรเข้าไปนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมช่วงนี้ท้าวเวสสุวรรณมาแรงเหลือเกินนะครับมีคนเช่าหากันโอ้โหราคาแพงๆนะพี่ลงยาสีนี่อย่างต่ำต้อง หนึ่งพัน นะโอ้โหนะหลักพันขึ้นนะพี่นะครับ เหรียญเกจิทั่วไปบางทีลงยาสียังไม่แพงขนาดนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้นะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า คุ้มภัยให้ลาภนะโอ้โหนะครับชื่อรุ่นนี้เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับจตุมหาราชิกานะครับรุ่นคุ้มภัยให้ลาภนะครับเป็นที่ระลึกนะครับในงานประกวดพระเครื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโอ้โหนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ตามโบรชัวร์ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ของการสร้างนะครับก็คือ นี่นะครับจัดสร้างนะครับ ศาลาอเนกประสงค์วัดจุฬามณีนะครับมอบทุนการศึกษาสมทบทุนการประกวดพระเครื่องนะครับอ่าแล้วก็อื่นๆอีกนะครับตัวนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนี่ครับเป็นลายเซ็นการขออนุญาตการจัดสร้างพระรุ่นนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ประมาณปีกว่าๆเนาะปีนี้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็นี่ครับใบรายการต่างๆก็ชัดเจนนะครับรุ่นนี้มีในรายการนี่ครับประมาณปลายปี หกสาม นะครับโหนะคุ้มภัยให้ลาภนะพี่นะ อันนี้นี่ครับก็เป็นรายการต่างๆนะครับก็ถือว่า มีใบรายการมีวัตถุประสงค์ของการสร้างอะไรต่างๆค่อนข้างชัดเจนนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยู่ในทำเนียบนะครับนี่การเช่าหาบูชาก็ก็อยากให้เช่าหารุ่นที่มีในทำเนียบมีในรุ่นที่เขาจัดสร้างนะครับเพราะวัดจุฬามณีตอนนี้ มีแบบแอบอ้างนะครับจัดสร้างนี่หลายรุ่นมากเดี๋ยวผมจะเอาลงมาในช่องเพื่อเตือนภัยนะครับมีหลายๆรุ่นนะครับที่แบบโอ้โหไม่มีในทำเนียบไม่ได้ขออนุญาตวัดนี่ก็หลายรุ่นนะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับก็หาข้อมูลไว้สักพักนี้เป็นแบบ ลุ้นเนื้อเนาะอันนี้เป็นเป็นแบบลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะครับก็ วันนั้นนะครับปีหกสามนี่ลุ้นละสองร้อยบาทนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหไม่มีหรอกพี่สองร้อยนะเนื้อล่างๆเนี่ยนะครับเนื้อทองแดงนี่ เจ็ดแปดร้อย นะครับตอนนี้นะเนื้อล่างๆนะขนาดเนื้อล่างๆนะ เจ็ดแปดร้อย ผมเอาไว้ก่อนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับจำนวนการจัดสร้างในเนื้อต่างๆเดี๋ยววันนี้มาดูเหรียญของผมนะว่าว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับวันนี้จะเป็นดูเหรียญของผมนะครับว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับวันนี้ได้มาสององค์นะครับอ่าได้มาสององค์นะครับเป็นเนื้อสัตตะนะวันนี้เป็นเนื้อสัตตะลงยาแดงกับสัตตะลงยาสีน้ำเงินเนาะนี่ครับถ้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะกล่องเผื่อเผื่อเจอของปลอมเนาะตัวยี่ห้อกล่องต่างๆนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณโณนะครับจตุมหาราชิกานะครับที่ระลึกอุปถัมภ์งานประกวดพระเครื่องนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ปีกว่าๆเกือบจะสองปีแล้วนะครับก็ตรงนี้ก็ สร้างมาสักระยะแล้วเนาะแต่ว่าความนิยมตอนนี้ทุกรุ่นเลยนะผมบอกเลยนะครับของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาแรงทุกรุ่นพี่โดยเฉพาะรุ่นเก่าๆนี่ยิ่งแรงนะครับเพราะว่ามันมันลอยตัวแล้วนะครับพูดง่ายๆเป็นภาษาพระก็คือราคาพระนี่ลอยตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวเหรียญนะครับนี่ครับสีแดงนะวันนี้เป็นเนื้อสัตตะลงยาแดงกับสัตตะลงยาน้ำเงินนะครับได้มาแค่สององค์นะและหลายรุ่นที่ผมลงนะโหต้องรีบหน่อยนะพี่นะชุดกรรมการเนาะรุ่นก่อนสยบไพรีนี่โอ้โหโพสต์ไปนะครับไม่พอนะครับเพราะว่า ได้มาเท่านี้จริงๆนะครับแต่ราคาก็แรงนะวันนี้ผมบอกก่อนก็แรงแรงหมายถึงว่าถ้าเทียบกันเนาะ ถ้าเทียบกับเหรียญเกจิต่างๆผมผมก็ถือว่าแรงนะ นี่ครับของผมจะเป็นรายการที่สิบสี่กับรายการที่สิบห้านะครับสตะโลหะลงยาสีแดง สี่พันห้าร้อย เหรียญและก็สตะโลหะลงยาสีน้ำเงิน สี่พันห้าร้อย เหรียญนะครับอย่างละ สี่พันห้าร้อย เหรียญนะครับสำหรับ เนื้อสองเนื้อนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเนาะซองก็เขาแกะมาแล้วแหละเขาแกะเพื่อถ่ายภาพให้ผมดูนี่แหละแต่ว่าซองยังซองซีลเดิมตัวนี้นะครับแต่ว่าแกะมาแล้วนะครับนี่ข้างในจะเป็นกำมะหยี่สีฟ้าฟ้านะครับออกสีฟ้าฟ้านะครับ ช่วงนี้มาแรงจริงๆพี่นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ต้องต้องรีบติดต่อนะเพราะว่าผมนะ ไม่ได้จองไม่ได้อะไรนะผมก็เช่ามาแล้วก็เอามาทำคลิปครับแล้วก็แบ่งปันก็ไม่ได้แบบ ได้กำไรอะไรมากหรอกพี่ก็อยากเอามาทำคลิปนี่หลักๆนะครับเพื่อที่ให้ คนที่ติดตามก็จะได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับนี่ครับ รุ่นนะครับคุ้มภัยให้ลาภโอ้โหสวยมากพี่สตะโลหะลงยาแดงนะครับนี่โอ้โหนะครับ นี่นะครับคุ้มภัยให้ลาภนะครับ โอ้นะครับนี่เลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับตรงนี้ก็ลงยาสีสวยนะพี่สีแดงนี่โอ้โหทุกเกจินะ สีแดงผมบอกเลยราคาจะแรงกว่าสีอื่นๆจริงๆนะครับจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนเนาะนะครับแล้วก็เป็นสีที่นำคล้ายๆกับว่าเป็น สีที่นำชัยชนะอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของสีแดงนำโชคลาภนะครับ คนจึงนิยมมากที่สุดนะเหรียญเกจิต่างๆก็เหมือนกันนะเหรียญหลวงพ่อพัดเหรียญอะไรต่างๆทุกเกจินั่นแหละครับถ้าลงยาแดงแบบนี้จะจะราคาค่อนข้างแพงกว่าลงยาสีอื่นๆนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับสีแดงนะครับอันนี้รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ตัวกล่องจะมีสติกเกอร์ด้วยนะครับนี่ครับ นี่สติกเกอร์ตรงนี้นะครับก็คือก่อนที่จะแกะจะต้องกรีดสติกเกอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของวัดนะครับ นี่เลยนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหรียญในลักษณะนี้นะครับมีหมายเลขต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดไว้นะครับก็ นี่ครับ มีการต่อโค้ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อหมายเลข number นะหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดก็คือหมายเลขของเหรียญนี้นะครับซึ่งสร้าง สี่พันห้าร้อย เหรียญนะครับบางคนอาจจะมองว่าเยอะนะแต่ผมว่าโอ้โหตอนนี้คนหาเยอะมากนะท้าวเวสสุวรรณมันจะบูมคล้ายๆช่วงไอ้ไข่หรือว่าอะไรประมาณนั้นเลยนะครับช่วงนี้นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ทุกวัดเลยนะพี่นะทุกวัดก็จะ ค่อนข้างมีคนหาเยอะแต่ว่าราคาของแต่ละวัดก็จะไม่เท่ากันก็ขึ้นอยู่กับความนิยมนะวัดที่แรงหน่อยก็อย่างที่ผมบอกก็คือวัดจุฬามณีกับวัด จุกเฌอนะครับช่วงนี้ที่ราคาแรงนะครับนี่คือด้านหลังนะครับ นี่นะครับวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับลาภผลพูนทวีนะครับตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับลงยาแดงเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับลงยาสีน้ำเงินก็สวยนะ อ่ะสององค์นี้ราคาเท่ากันไหมนะครับลงยาแดงจะแพงกว่านิดนึงนะครับนี่ครับ คุ้มภัยให้ลาภนะครับทั้งคุ้มภัยแล้วก็ให้ลาภให้โชคด้วยเนาะดังนั้นใครที่ ช่วงนี้นะครับติดติดขัดขัดนะครับก็ลองบูชาดูนะครับก็ อาจจะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวเองเนาะ นี่ครับหมายเลขหนึ่งเก้า ห้าสี่นะตัวนี้ก็อีกหนึ่งเหรียญก็สวยๆนะครับตัวนี้สำหรับท้าวเวสสุวรรณโณวันนี้ที่เอามาฝากก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นของ วัดจุฬามณีที่แนะนำให้เก็บแนะนำให้เช่าหาบูชาเพราะว่ามีในทำเนียบนะครับอย่างที่ผมบอกนะต้องมีในทำเนียบต้องมีในระบบระเบียบของเขานะไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นไหนไม่รู้นะครับไปเช่ามามั่วแบบนี้หลายโอ้โหนะก็อยากให้เก็บรุ่นที่เขานิยมกันแล้วก็มีในทำเนียบต่างๆนะครับมีวัตถุประสงค์ของการสร้างต่างๆนะครับก็เอามาฝากพี่ๆทุกคนครับแล้วก็ มี คำบูชาเนาะวันนี้ไปหาคำบูชาของท้าวเวสสุวรรณโณนะครับนี่ครับ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับเผื่อใครสนใจนะน้องก็จะติดติดไปให้ด้วยนะ <laughs> เผื่อใครเอาไปบูชาเนาะน้องก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอาไว้บูชานะครับท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ก็เอาติดไปให้ในกล่องด้วยนะครับสำหรับคนที่จะ บูชาพระเครื่องรุ่นนี้ไปด้วยนะครับก็เอามาฝากพี่ๆประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครสนใจเช่าหาบูชาก็แอดไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับโดยเฉพาะลูกค้าเก่านี่ที่เคยเช่าหากันเนี่ยยิ่งไม่มีปัญหานะพี่นะคนที่เคยเช่าหากันประจำนี่ก็ ขอบคุณนะครับหลายๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำด้วยนะครับบางคนก็เข้ามาให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆก็น้องก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับในการรีวิวในการดูพระเครื่องต่างๆเนาะหรือใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของผมในวันนี้นะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆต้อนรับตรุษจีนนะครับสวัสดีครับ